เอาแล้วครับสวัสดีครับผมเป็นราชนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งเรื่อง 40 Subscribe กับอีก 2,000 วิวนะครับ ผมก็ดีใจมากนะครับ ที่ได้ยอดวิวเยอะ 2,000 นะครับ ผมก็จะจัดกิจกรรมนะครับ กิจกรรม อะไรอะ แจก แจกอะไรดีวะ แป๊บครับคิดแป๊บ ผมก็จะแจก skin 3D 2 ตัว รางวัลแรกนะครับ รางวัลที่ 2 ก็คือ Intro นะครับ รางวัลแรกคือ Intro นะครับ รางวัลที่ 2 คือ skin 3D นะครับ skin 3D เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างครับ นี่ครับ skin 3D ครับ นี่แบบนี้ อย่างนี้ครับ นี่ครับ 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 อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ตัวอย่าง intro นะครับ นี่คือตัวอย่าง intro ที่ผมจะทำให้นะครับ ดูใหม่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เม้นไว้ว่า 3D Intro นะครับ ย้ำนะครับ เม้นว่า 3D Intro นะครับ ครับ ก็จะทำการสุ่มใน วันพรุ่งนี้ครับ ก็สวัสดีครับ